สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่อำเภอเมืองศรีสะเกษครับ ตากลางศรีเกษก็แค่ปากซอยเจ๊ใหม่บอก ตอนนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่หน่อยนะคะ ทุกคนวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดแม่หน่อยค่ะ1 พฤษภานะคะ ตอนนี้เรากำลังจะมาเลือกเค้กนะคะ เลือกเค้กแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปบ้านแม่หน่อยนะไปเซอร์ไพรส์แม่หน่อยไม่รู้นะแม่หน่อยไม่รู้ แต่ก็ไม่รู้แม่หน่อยแอบรู้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปเลือกเค้กแป๊บนึงเดี๋ยวจะพาไปเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่หน่อยนะคะ ได้มาแล้วจ้า
ได้เลย
ไหนดูไหนดูหน่อยดูหน่อยดูข้างหน้านิดนึงดูข้างหน้านิดนึงนิดนึงนิดนึง
สวยสวยสวย สวยงาม สวยงามสวยงาม ฉันละเ
ไอ้
นิดนึงนะ
นิดนึง <laughs> Happy Birthday แม่หน่อยของลูกแฝดจ้าต่อไปคืออะไรเจ๊ใหม่ไปบุกบ้านแม่หน่อยค่ะ
ไปบุกบ้านเลยนะครับ
เปิดจีไปต่อลืมนะ
ไม่ถึงโลหรอกครับไม่ถึงโลไม่ถึงโล
อันนี้เราเปิดจีมาหาร้านเค้กก่อน
เรามาหาร้านเค้กก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าร้านเค้กอยู่ตรงไหนเพราะว่าเราไม่เคยเข้ามาใน
นะคะ
หาซื้อเค้กในที่จังหวัดนี้นะครับ
ใช่
เราเลยไม่รู้
นะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านแม่หน่อยต่อนะคะทุกคนค่ะไปกันเลย
ไป โอเค ก็เปิดทางไหน
ถึงบ้านแม่หน่อยแล้ว
อ๋อ เปิดทาง
ถึงบ้านแม่หน่อยแล้วนะคะตอนนี้ให้พี่เอ๋ยมาเปิดประตูบ้านให้เมื่อกี้มาแล้วทีนี้ประตูบ้านปิด ก็เลยโทรหาพี่เอ๋ยนะคะไม่รู้แม่หน่อยรู้ตัวหรือยัง ไม่ใช่แม่หน่อยรู้แล้วโว้ทุกคน เอาพอยายไม้กับแกะกงบ่ได้เอาข้างเทิงเด้เท้า แกะบ่ได้ติ
นี่บอก
ไปทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวขอดูเค้กหน่อย เดี๋ยวนะ ไอ้ไป น้องมีนาไป น้องมีนาไปกับพ่อ จุดเลย จุดเลย จุดเลยเข้าตูดอีเจ๊เข้าตูด จุดเลยจุดเลย อีเจ๊จุด จุด ก็บอกให้จุดเลยจุดเลย ไหนแม่หน่อยอะ ไหนอะ
Happy birthday to you.
Happy birthday to you
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
มีนาไปยืนกับยายหน่อยไป
Happy birthday to you.
ยังไงเนี่ยยังไงนี่
Birthday to you.
นี่ฮะ
Happy
มี
Birthday, happy birthday,
birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เอายังไม่จบ
To you.
ยังไม่จบ
อีเจยังไม่จบอีเจบอกต้องไปครบ3 รอบ
To you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วันเกิดแม่หน่อยครับ
โอ้ย
บุกมาถึงบ้านเลยจ้า ตากลางศรีสะเกษก็แค่ปากซอย
แค่ปากซอยจริงๆ โอ้โห
บอกแล้วบอกแล้วไม่ให้แม่หน่อยไป
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เขาอุตส่าห์อุบเงียบ ตอนแรกอ่ะพี่ดึงแกไว้ในครัว
ใช่ไหม
ดึงแกไว้ในครัว แต่ทีนี้ เดี๋ยวเราต้องเดินออกมาเปิดประตูบ้านแกก็เดินออกมาพอดี
อะไรนี่ทำไมมีนาไม่บอก ไม่ส่งซิกเลย
แผนสำเร็จ
ฮะทำไมมีนาไม่ส่งซิกเลย
สำเร็จแล้ววันนี้
สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดแม่หน่อยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจ้าทำแผนให้แจ๋วแล้ว
สำเร็จสำเร็จครับ
เอาเบอร์พี่เอ๋ยให้ เอาเบอร์พี่เอ๋ยให้
ร่วมมือกับพี่เอ๋ยร่วมมือกับพี่เอ๋ยใช่ร่วมมือกับพี่เอ๋ยค่ะ
อ๋อร่วมมือกับพี่เอ๋ยเหรอ มีนาด้วยใช่ไหมนี่ ฮะมีนาด้วยใช่ไหมเนี่ยโอ้ยหลอกยาย
มีนาบอกแกล้งยายหน่อยสำเร็จคร
หลอกัยายหลอก
บ
ทำเป็นให้ยืนยันทำเป็นให้ยืนยันว่า
ยาย